สวัสดีครับ วันนี้กลับมากลับมาที่เดิมครับที่ที่เคยอยู่ก็คือ เสื้อกีฬาตกปลานั่นเองครับ หลังจากที่สมาชิกถามว่าช่อง YouTube อันเนี้ยเป็นช่องเครื่องเสียงหรือเปล่าจริงแล้วไม่ใช่ครับ เราทำเพิ่มเข้าไปว่างๆไม่มีอะไรทำครับ work from home ก็เอาความรู้ไปอ้าวนี่กลับมาที่ตรงนี้ครับ เป็นงานที่ต้องบอกว่ามาไกลครับจากแดนเกาหลีนั่นเองนะครับ นี่อันนี้ก่อนให้ดูก่อนครับ อันนี้เป็นงานเสื้อตกปลาครับ สีเขียวครับโทนสีเขียวดำเดี๋ยวจะส่งไปที่เกาหลีนะครับเพิ่งเสร็จมันหมาดร้อนๆเลยนะจับวุ้นร้อนๆเลยเห็นไหมครับ อันนี้นี่ลูกค้าออกแบบลวดลายได้ครับ อยู่เกาหลีก็ตกปลาได้นะครับ เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศเกาหลีครับ แล้วพอดีเขาอยากได้เสื้อตกปลาถามว่าเราส่งไหมก็ส่งนะครับ แล้วก็นอกจากเสื้อแล้วเขาก็มีทำหมวกด้วยนี่นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวแอดมินลองโชว์ใกล้ๆหน่อยอ่าเป็นหมวกจะมีสองสี สีอันนี้ดำหน้าขาวก่อนนะครับ พิมพ์โลโก้อะไรนะชื่อโลโก้ ชื่อทีมเขาชื่ออะไรนะครับ
คำเลาะฟิชชิ่งนั่นเอง
อ่าคำแล้วฟิชชิ่งครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นสีชมพู อันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับเออร่วงเลยโทษทีครับ อันนี้ครับ อ่าคำเลาะฟิชชิ่งครับ หมวกตกปลานะครับ เด็กใส่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ present ตัวน้อยมาใส่ให้ดูว่าใส่แล้วหล่อไหมอ้าวยืนขึ้นหน่อยครับ คุณน้อง คุณลูก ยืนตรงนี้หน่อยครับอ่ะยืนตรงนี้มาขึ้นมาเร็วลองใส่เร็วเอายืนตรงนี้หน่อยครับเฮ้ยเอาขึ้นไป จริงๆมีหมวกเด็กด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหมวกผู้ใหญ่ แต่เด็กก็ใส่ได้ครับ พอดีลูกผมหัวใหญ่ <laughs> ไม่ใช่จริงๆก็เด็กก็ใส่ได้นี่ครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ ใส่แล้วก็น่ารักแบบนี้นี่เห็นไหมครับ ใส่ได้พอดีเลย แต่จริงๆแล้วเขาจะมีหมวกเด็กด้วยครับ ก็ก็ใบมันก็เล็กกว่าใหม่นิดนึง อ่าโอเคครับ เสร็จแล้วที่ลงมาครับ ลงมาลงมา นอกจากหมวกของทีมนี้แล้วนะครับ ก็จะมีอีกสองทีม อ๋อลืมบอกอันนี้หมวกอันนี้นะครับ จะเป็นงานสกรีนเขาเรียกว่างานสกรีนแบบดิจิตอลที่แอดมินโชว์เมื่อกี้นี่นะครับ ก็คือจะเป็นสีหน้าขาว หมวกหน้าขาวก็จะพิมพ์ลงไป แต่อีกแบบหนึ่งถ้าแบบว่าอยากได้หมวกหน้าดำก็จะเป็นสกรีนดิจิตอลอีกแบบหนึ่งอ่ะครูครับ อันนี้ไปให้คุณมาหมาหน่อย เป็นของทีมฮักแพรแบบนี้ครับเป็นเห็นไหมครับ เป็นหน้าดำลายพราง ด้านหน้าเป็นสีดำตะข่ายเป็นลายพราง อันนี้ก็จะเป็นสกรีนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สวยเหมือนกัน แล้วแต่ลูกค้าครับว่าอยากได้หมวกหน้าขาวหรือว่าหมวกหน้าดำงานก็จะมีสองแบบ หลังจากที่เคยทำคลิปไปบอกแล้วว่า เคยสอนไปแล้วว่าทำหมวกสกรีนเป็นยังไงนะครับ ไปหารับชมเอาในช่อง YouTube นะครับ มีสอนไว้ อ่า อันนี้ อันนี้เห็นครับหน้าดำอีกแบบหนึ่งก็เป็นหน้าขาวเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นสกรีนแบบเมื่อกี้ครับนี่ อันนี้เป็นของทีม เอ่อ
ทีมงานพระอาทิตย์
อ่าทีมงานพาริสก็สวยครับ อันนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองเทียบแอดมินลองเทียบงานสกรีนสองแบบอะครับว่า อ่าอันนี้ครับแล้วแต่ลูกค้าครับ ทางร้านเรามีบริการหมดครับแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าอยากได้แบบไหน ก็สนใจสั่งได้นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรเงี้ยครับจะส่งได้หมดครับอยู่ต่างประเทศเราก็ส่งให้เป็นอาจจะเป็น อี เอ็ม เอส แต่ว่าเจ้านี้ครับรู้สึกว่าจะไม่ได้ส่ง อี เอ็ม เอส นะครับคือลูกค้าบอกว่าให้ผมอะไปส่งที่คาโก้ที่ประเทศไทยเนี่ยครับเพราะว่าค่าส่งมันจะถูกกว่าเดี๋ยววันนี้จะส่งตรงนี้ครับทีมเนี้ยทีมงานคันเลาะเนี่ยครับ ไปที่คาโก้ที่ประเทศไทยก่อนแล้วเดี๋ยวคาโก้ครับเขาจะติดต่อกับลูกค้าที่เกาหลีทีหนึ่ง อันนี้ก็รู้สึกว่าจะ save ค่าส่งมาเพราะว่าถ้าส่งไปเกาหลีตรงๆเลยนะรู้สึกออตล็อตเนี้ยน่าจะมีประมาณเกือบ สองพัน บาทนะครับราคาค่าส่งเกือบเท่าราคาเสื้อแล้วอะ แต่ก็คือส่งได้มีบริการหมดนะครับจะให้เราส่งที่ไหนก็ได้เราส่งได้หมดแล้วก็ส่วนงานแบบที่เสื้อตกปลาก่อนอันนี้ลูกค้าเป็นคนดีไซน์มานะครับดูจากทางร้านก่อนว่าเอ้ยพี่ผมชอบเสื้อลายนี้เปลี่ยนอะไรแบบนี้ได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับอยากใส่ปลาอะไรใส่ชื่อทีมตัวไหนเงี้ยเราดีไซน์ให้ ระหว่างทำเราก็มีการแก้แบบแก้ไปแก้มาก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งอาจจะมีสักประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันครับประมาณนี้แต่ถ้าเสร็จแล้วก็ส่งได้เลยมั่นใจได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้ก่อนสั้นๆก่อนนะครับเอาไว้ไปทำเครื่องเสียงต่อ เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ